สวัสดีครับ มาแล้วนะครับรายการไร้สาระนะครับผม อ่าวันนี้นะฮะเรามาดูเหรียญพระมหากษัตริย์เออ นะฮะเหรียญพระมหากษัตริย์ยอดนิยมของเรานะครับของประเทศไทยเรานะครับ แต่อันนี้นะฮะก็เป็นเหรียญ รุ่นใหม่นะฮะ สร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะน่าจะบวงสรวงที่วัด คูหาสวรรค์วรวิหารเนาะนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น รูปพระเจ้าตากสินนะฮะทรงนั่งแล้วก็ถือดาบนี่แหละนะฮะ นะครับ ก็ เป็นเหรียญใหม่ๆนี่แหละฮะเปินเขี่ยกองประคองชีพนะครับเห็น นะฮะก็เลย นำมา รีวิวเอ่อทำคลิป ทำเป็นคลิปทำเป็น อ่าเขาเรียกอะไร ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับอ่าด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ด้านหลังเป็นตราครุฑนะครับอืมสวยงามนะครับ ก็ พูดถึงนะฮะก็ จาก ดูจาก เหรียญนะฮะก็มีความปราณีตนะฮะมีความพิถีพิถันนะฮะในการออกแบบนะครับด้านหน้าเป็นรูปพระบรมฉายาลักษณ์นะของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นตาครุฑนะครับเอ่อเป็นรูปพญาครุฑนะครุฑก็ เป็นสัญลักษณ์นะฮะเป็นเขาเรียกใช้เป็นตราแผ่นดินนะครับแต่ไม่ใช่ทรงนี้นะฮะทรงนี้ก็เป็น ส่วนมากจะเจอใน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 เหรียญกระสาบไทยใช่ไหมเออแต่ว่าถ้าเป็นตราครุฑก็จะเป็นอีกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็พูดถึง ครุฑนะครุฑก็ บ่งบอกถึง ความเป็นมหาอำนาจนะฮะความเป็นอมตะความเป็น มีพลังนะฮะมีพลังมีมี ความเป็นอมตะนะฮะแล้วก็ มีความแข็งแกร่งนะครับอันนี้คือประเทศของครุฑคือมหาอำนาจนั่นเองครุฑก็เป็น พาหนะของ ของพระนารายณ์เออนะครับจะได้ยิน บ่อยๆว่าพระนารายณ์ทรงครุฑนะฮะก็จะติดไว้ด้านหลังนะด้านหน้าก็จะเป็น เหรียญพระเจ้าตากสินนะฮะพระบรมฉายาลักษณ์นะฮะ ก็ว่ากันว่า พระมหากษัตริย์บุรพกษัตริย์หรือพระมหากษัตริย์ที่ประเทศไทยนะฮะก็ ก็จะเป็นพระนารายณ์จำแรงเออจำแรงอวตารเออแบ่งภาคมานะมาจุตินะเพื่อปกครองดินแดนสุวรรณภูมิก็เลยต้องมีตราครุฑ ติดมาด้วยอะไรประมาณนั้นเป็นตาครุฑเป็นตาประจำ เออของแผ่นดินประมาณนั้นนะฮะ ก็ เหรียญถ้าบวงสรวงถ้าออกแบบเหรียญเป็นแนวแนวนี้นะฮะจะเป็นออกทางสายบู๊ซะมากกว่านะฮะเออเหมาะสำหรับที่เป็นอ่าคนที่เขาเรียกชอบชอบชอบอ่า เขาเรียกอะไรชอบพุทธคุณออกทางบูบูหน่อยนะครับ ออกทางบูหน่อยนะครับ พระเจ้าตากสินก็เป็นอ่า เป็นพระมหากษัตริย์ชาตินักรบนะครับผู้กอบกู้ประเทศอ่า แล้วก็ รวบรวมพละกำลังใช่ไหมในในประวัติของ พลกำ <laughs> รวบรวม ไพร่พลนั่นแหละฮะเพื่อกอบกู้เอกราชกอบกู้ประเทศชาติขึ้นมานะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นเหรียญที่ออกแนว แนวบูบูหน่อยนะครับเพราะว่าชื่อรุ่นก็เป็นชื่อรุ่น ปราบไพรีนะฮะเหมาะสำหรับคนที่ ง่ายๆเลยนะฮะเหมาะสำหรับคนที่อ่า อ่า รับราชการนะฮะทำงานเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรรับใช้แผ่นดินนะฮะ ต่างๆอ่าเกี่ยวกับ การบริหารแผ่นดินรับใช้แผ่นดินพูดง่ายๆข้าราชการ แล้วก็ นี่แหละเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเขาเรียกอะไร งานเกี่ยวกับอาสาเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรรับใช้แผ่นดินนี่แหละนะฮะก็จะออกไป เหมาะสำหรับคนอาชีพประเภทนั้นนะซะซะมากกว่านะครับคงไม่ได้เหมาะกับค้าขายนะเพราะว่าดูลักษณะแล้วน่าจะออกทางบูบูเออชื่อรุ่นปราบไพรีอย่างเงี้ยเออน่าจะออกไปทางตำรวจทหาร <laughs> นะครับซะมากกว่านะเออนะแต่ว่า ก็ไม่ใช่ว่าคนธรรมดาประชาชนทั่วไปจะแขวนไม่ได้นะฮะก็ ก็แขวนได้นะฮะแขวนได้แต่ก็ต้องเป็นคนที่ เรียกนะ มีความกตัญญูนะฮะรักชาติรัก แผ่นดินนะครับจึงจะ ดู เหมาะนะครับผม ชื่อรุ่นก็ชื่อว่ารุ่นปราบไพรีนะฮะน่าออกที่วัดคูหาสวรรค์วรวิหารนะครับ เหรียญก็เป็นพระใหม่นะฮะแต่ว่ารูปทรงสวยงามนะฮะก็ เออ สวยขนาดนี้นะไม่เขาคงไม่ทำเล่นๆนะฮะก็คงจะปลุกเสกแบบมีพิธีแบบที่ดีมากๆเหมือนกันนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับเออ ใครที่ ไม่อยากแขวนพระเครื่องนะฮะเพราะแขวนพระเครื่องก็แบบเออกลัวจะแบบ เรื่องศีลเรื่องทำอะไรแบบ อ่าเขาเรียกอะไรนะที่ อาจจะไปล่าสัตว์ฆ่าสัตว์หรือกินเหล้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเออถ้าแขวนพระก็แบบจะแบบ เออเกรงใจพระเนี่ยเออก็ลองอ่า อ่ามาแขวนเออเปลี่ยนมาแขวนเออลองเปลี่ยนมาแขวนประเภทที่ ไม่ใช่พระลองดูนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่ต้องการ วัตถุมงคล นะฮะมาเรียกอะไรมาแขวนนะฮะพึ่งพุทธคุณนี่ก็เป็นวัตถุมงคลอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมสำหรับเหรียญพระเจ้าตากสินนะฮะออกแนวบูบูนะฮะเออเหรียญทรงนี้ นะฮะ รุ่นนี้ชื่อรุ่นก็รู้แล้วนะว่าบู <laughs> แน่นอนบูแบบล้างผลาญแน่นอนนะฮะ ออกเรื่องเหนียวเรื่องคงเรื่องมหาอำนาจ ปกครองคนนะฮะเออ ดลบันดาลให้เกิดความเจริญก้าวหน้าในการ ในการงานนะครับผม ก็ เอาก็เอามารีวิวให้ชมสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อย ในการ เขี่ยกองประกองชีพกันต่อไปนะครับ วันนี้ก็ ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้า นะครับ